รางวัล Game of the Year ปี 2023 ของช่อง aconztv ผมเองขอยกให้ Baldur's Gate ภาคที่ 3 นะครับ อ้าว ผมมาพูดเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า aconztv มาเปลี่ยนใจอะไรโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามช่อง aconztv มาเป็นประจำก็คงจะอ่านใจแล้วก็รู้ใจผมแหละว่าตัวเกมที่ผมเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูนั้นก็คงต้องยกให้เป็นตัวเกมSpider-Man ภาคที่ 2 อย่างแน่นอนนะครับ แต่เมื่อจากที่ผมเนี่ยได้ลองเล่นตัวเกมทั้ง 6 เกมนะครับที่ได้เข้าชิงในตัวสาขาเนี่ยทางผมเองก็ต้องบอกว่าผมเองขอเปลี่ยนใจแบบโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ขอยกให้เป็นตัวเกม Baldur's Gate ภาคที่ 3 นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังเลือกไม่ได้นะครับ ก็รีบๆเลือกกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวรางวัลเนี่ยจะเริ่มประกาศกันในวันศุกร์เวลา 7:30 นจนถึง 11 โมง เช้ากันแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกเท่าไหร่3วันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคืนนี้ก็รีบๆโหวตกันเลยนะครับ เพราะเขาจะต้องปิดตัวผลโหวตกันก่อนแน่นอนนะครับ ตัว รางวัล Game of the Year นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในตัว list รายชื่อนะครับ ทั้ง 6 เกมที่ได้เข้าชิงเนี่ย ผมเองก็ต้องบอกว่าทั้ง 6 เกมนี้เป็นตัวเกมที่มีคุณภาพ และเป็นตัวเกมที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ตาม ต่างก็ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพของตัวเกมมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะดี พอสมควรเลยนะครับ พอสมควรถึงขั้นมาตรฐานอยู่ในระดับเกณฑ์สูงเลยนะครับ แล้วก็ในปีนี้ถ้าดูทั้ง 6 เกมเนี่ยเรียกว่าโอ้โหทั้ง 6 เกมนี้นะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าไม่ว่าเกมไหนนะครับจะได้หรือไม่ได้ก็ตามนะครับ ผมเองก็ขอยกให้มันคือตัวเกมยอดเยี่ยมแห่งปีในใจของเพื่อนๆ อีกหลายๆคนนะครับ หรือถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยถ้าให้เลือกได้ทั้ง 6 เกมที่เขาส่งชื่อเข้ามาให้เราโหวตเนี่ย ผมเองเมื่อได้สัมผัสทั้ง 6 เกมเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับ ให้ทั้ง 6 เกมเป็นรางวัล ร่วมเลยอ่ะก็ได้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ เพราะว่ามันโอ้โหมันแทบจะหาข้อติหรือว่า สิ่งที่มันไม่สามารถที่จะทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยไม่ชอบได้ยากมากจริงๆนะครับทั้ง 6 เกมนะครับทั้ง 6 เกมนะครับส่วนในตัวไทม์ไลน์ของผมเนี่ยถ้าผมเองได้สัมผัสตัวเกมที่เข้าชิงเนี่ย ถ้าเป็นเกมแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวเกม Resident Evil ภาคที่ 4 นะครับตัวรีเมคนะครับแล้วก็มาจะเป็นตัว Zelda Tears of the Kingdom นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Spider-Man นะครับภาคที่ 2 นะครับแล้วก็ จะเป็นตัว Mario Wonder นะครับแล้วก็ มา Alan Wake ภาคที่ 2 แล้วก็ปิดท้ายตัวเกม Baldur's Gate นะครับภาคที่ 3 เรียกว่าเป็นตัวเกมสุดท้ายเลยนะครับที่ผม ลองสัมผัสแล้วก็เปลี่ยนใจว่าตัวเกมนี้แหละน่าจะต้องซีลรางวัลGame of the Year อย่างแน่นอน แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ทั้ง 6 เกมเนี่ยโอ้โหเพียงแค่คุณได้เสนอเข้าชิงนะครับในตอนที่มีการประกาศชื่อแต่ละเกมแต่ละเกมกับวงออเคสตราที่แบบโอ้โหเสียงกระหึ่มเนี่ยผมก็ขนลุกทั้ง 6 เกมนะครับเพื่อนๆสำหรับปีนี้นะครับจะไม่เหมือนกับปีก่อนๆนะแต่ปีนี้ขอบอกเลยว่าทั้ง 6 เกมเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าเกมไหนผมขนลุกหมด เพราะว่าผมเองได้สัมผัสหมดแล้วไงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สัมผัสเนี่ย ผมก็แนะนำเลยนะครับ หาโอกาสนะครับ หาโอกาสดูนะครับ ทั้ง6เกมนะครับ ถ้าเป็นตัวเกมแรกนะครับ อย่างตัว Resident Evil ภาคที่ 4 เนี่ย ความรู้สึกของผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สอบผ่านทุกแง่มุมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ ระบบการเล่นนะครับ ที่มันแอคชั่นจ๋าๆเลยล่ะนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว ความ ลุ้นระทึกต่างๆของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกว่าสอบผ่านนะครับ เพราะว่าภาค 4 มันทำไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกที่โดนยกระดับขึ้นมาบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen นะครับ หรือว่าทางฝั่ง PC ก็ตาม ก็บอกว่ามันยิ่งทำให้ตัวเกมนั้น มีความสมจริงนะครับ แล้วก็มีความโหด ดิบขึ้นมานะครับ ดิบมากมากกว่าตัวภาคเก่าๆพอมากกว่าตัวเวอร์ชั่นเดิมพอสมควรเลยนะครับ กับตัว Resident Evil ภาคที่ 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เกมต่อมาเกม Zelda Tears of the Kingdom นะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้สัมผัสนะครับ เพราะว่าอาจจะมองว่าตัวเกมมันก็ไม่ได้มีภาพกราฟิกที่ดูแล้วโดดเด่นหรือว่าแตกต่างมากกว่าตัวภาคเก่าอย่าง Breath of the Wild นะครับ แต่อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวระบบของการเล่นของตัวเกม Zelda เนี่ย ขอเพียงแค่มีตัว ระบบของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยออกมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแก้ปริศนาต่างๆนะครับ ที่ทาง Nintendo เนี่ยได้ออกแบบมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ย ตกหลุมรัก แล้วก็ใช้เวลากับการเล่นเกมบนตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยใช้เวลาได้อย่างยาวนานอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยศักยภาพของตัวเครื่อง Nintendo Switch ที่มันสามารถเล่นตัวเกมนี้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ดังนั้นคนไหนที่ ยังเป็นแฟนๆของ Zelda อยู่นะครับ หรือคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนๆ Zelda มาจับภาคนี้ก็ถือว่า มันยังคงสร้างความบันเทิง และก็ความสนุกในโลกของ Zelda ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่ามีคุณภาพไม่ต่างกับตัวเกม ขึ้นหิ้งของทาง Nintendo ในเกมอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็เกมตัวต่อมาก็จะเป็นตัวเกมSpider-Man ภาคที่2นะครับ ที่เรียกว่าโอ้โหเพื่อนๆก็คงจะลุ้นกันแบบ หลายหลายปีดีดักนะครับ จนสุดท้ายมันก็ได้ออกมา แล้วก็คนที่ได้สัมผัสตัวเกมนี้ก็ต้องบอกว่าการเล่นตัวเกมระบบตัวแอคชั่นต่างๆ ท่วงท่าต่างๆ แล้วก็ตัวระบบเนื้อเรื่องที่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันดูแล้วอาจจะแบบไม่ได้ดูเข้มข้นมากนักนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยก็บอกกันเลยนะครับว่า ตัวผมเองค่อนข้างที่จะอินกับตัวเนื้อเรื่อง เหล่าตัวละครทั้งหลายนะครับเหล่าตัวละครทั้งหลาย ซึ่งบางช่วงเวลาเนี่ยมันก็อาจจะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยหวนนึกไปถึงช่วงเวลาวัยเด็กของเพื่อนๆในแต่ละคนได้เลยนะครับ กับเหล่าเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทต่างๆเนี่ยซึ่งตรงส่วนนี้ผมก็ถือว่าทาง Sony เองนะครับสร้างตัวเกมเนี่ยมาค่อนข้างที่จะ เจาะกลุ่มตลาดของผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่าเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับดังนั้นตอนนั้นน่ะผมเองก็เลยเลือกเอาตัวเกมนี้แหละที่ว่ามันน่าจะทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ย ถูกจริต ได้มากที่สุดแล้วก็น่าจะต้องลงผลโหวตกับตัวเกม Spider-Man ภาคที่2เนี่ยมากกว่าใครเพื่อนนะครับมากกว่าใครเพื่อนซึ่งตอนนั้นผมเองยังไม่ได้สัมผัสตัวเกม Baldur's Gate นะครับผมก็ว่าอ่ะเกมนี้แหละนะครับน่าจะซีลรางวัล Game of the Year อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เกมต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวเกม Mario นะครับ Mario Wonder นะครับตอนแรกผมก็เฉยๆนะครับกับตัวเกมนี้แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อาจจะรู้สึกว่า ช่วงเวลานี้เล่นเกมไหนก็ไม่สนุกนะครับเล่นเกมไหนก็รู้สึกเบื่อไปหมดนะครับพอผมมาสัมผัสตัวเกม Mario Wonder นะครับขอบอกเลยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปสู่ในวัยเด็ก ได้เลยนะครับตัวของคุณเนี่ยคุณอายุ 40 50 นะครับหรือว่า 30 ก็ตามนะครับถ้าคุณคือเกมเมอร์ในวัยเด็กอยู่นะครับที่เคยสัมผัสตัวเกมมาตั้งแต่ในยุค Famicom Super Famicom หรือว่าจะเป็นในยุค Play 1ก็ตามนะครับแล้วพอมาสู่ในยุควัยทำงานนะครับไฟในการเล่นเกมเนี่ยเริ่มหมดนะครับ ถ้าได้สัมผัสตัวเกม Mario Wonder นะครับแล้วลองเปิดใจนะครับลองเปิดใจเล่นไปได้สักประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับแล้วให้พยายามนึกภาพตัวเกมเก่าๆที่เราเคยเล่นในอดีต นะครับอันนี้แหละมันจะทำให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยกลับไปสู่วัยเด็กได้เลยนะครับและตัวเกมต่างๆที่ทาง Nintendo ใส่เข้ามานะครับเรียกว่าโอ้โหแต่ละฉากเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไปใช้เทคนิคเดิมๆนะครับมีการเอารูปแบบของการเล่นเข้ามาใส่ให้มันดูมีความน่าสนใจและสนุกมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของตัวระดับความยากง่ายเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าเป็นตัวเกมที่ไม่ได้ยากมากนะครับแต่บางฉากเนี่ยโอ้มันก็ทำให้หัวร้อนได้เหมือนกันนะครับกับเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับถ้าคนไหนที่มีอารมณ์ร้อนๆเนี่ยบางอย่างเนี่ยขอให้ใจเย็นๆสักนิดเล่นไปตาม speed ของตัวเกมนะครับอย่าพยายามไปเร่งอะไรแบบนี้มันก็สามารถผ่านไปได้ง่ายๆนะครับอันนี้แหละผมก็บอกเลยว่า Mario Wonder นะครับคนไหนที่รู้สึกว่าหมดไฟในการเล่นเกมนะครับและอยากจะกลับเป็นเด็กอีกครั้งให้มาลองเกมนี้เลย Mario Wonder นะครับแล้วก็เกมต่อมาก็คือจะเป็นตัวเกมAlan Wake ภาคที่2นะครับภาคที่2ซึ่งตัวผมเองเนี่ยขอบอกเลยว่าตัวภาคแรกนะครับซีรีส์ของตัวเกมเนี่ยผมเองแทบจะไม่ค่อยได้จับเลยนะครับคงจะเห็นมาบ้างผ่านๆนะครับแต่พอได้เข้าชิงในรางวัลสาขา Game of the Year เนี่ยก็ต้องขอลองนะครับกับเกม Alan Wake ภาคที่2อันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหความหลอนความ ตัวเนื้อเรื่องนะครับที่มันค่อนข้างที่จะ ดูแปลกแหวกแนวดีนะสำหรับเกม ทั่วๆไปที่เพื่อนๆอาจจะเห็นตัว trailer มาก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าคงจะเป็นเกมแนวแอคชั่นจ๋าๆเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหนังแนวสอบสวนนะครับหรือสยองขวัญอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับการสืบค้นหา ความลับต่างๆนะครับหรือใครที่ชอบดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนนะครับถ้าหากได้มาเล่นตัวเกมนี้เนี่ย แทนที่จะได้สัมผัสกลิ่นอายในเรื่องของการแก้ปริศนาต่างๆเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความระทึกของตัวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวคดีนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าหลอนแน่นอนนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆมีตัว headphone อยู่ด้วยนะครับให้ใส่เลยนะครับแค่ตอนเริ่มต้นเท่านั้นเพื่อนๆก็ต้องมีสะดุ้งกันแหละนะครับเรียกว่า ทางผู้พัฒนานั้นใส่ตัวระบบ sound มาได้อย่างค่อนข้างดีเลยแต่อาจจะติดในเรื่องของตัวสาย PC หน่อยนะครับคนไหนที่ใช้ตัวสเปคคอมไม่ได้สูงมากเนี่ยโอ้โห มันค่อนข้างที่จะ รีดประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดแวร์ด้านของฝั่ง PC เนี่ยมาค่อนข้างสูงนะครับมันก็อาจจะทำให้สาย PC เนี่ยไม่ได้เห็น detail ต่างๆของตัวภาพกราฟิกที่ทางผู้พัฒนาใส่เข้ามาแบบอย่างจัดเต็มนะครับแต่ทางคนไหนที่เล่นทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็อาจจะหาตัวแผ่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้ออกแบบดิจิตอลนะครับก็อาจจะทำให้มีคนได้สัมผัสน้อยหน่อยนะครับอันนี้แหละก็อาจจะเป็นจุดนิดๆหน่อยๆนะครับที่อาจจะทำให้ตัวเกมนี้อาจจะไม่ได้ซีลในตัวรางวัล Game of the Year นะครับแต่ถ้าพูดในเรื่องของตัวมาตรฐานของตัวภาพกราฟิกระบบของการเล่นนะครับถ้าคนไหนที่ชอบ เกมแบบแนวลักษณะแบบนี้เป็นทุนเดิมนะครับหรือคนไหนที่ชอบ Resident Evil ภาคที่ 4 ตัวรีเมคนะครับที่แบบบู๊แบบล้างผลาญยิงกันแบบบ้าระห่ำเลยนะครับถ้าอยากจะลองมาแบบ แนว สืบสวนสอบสวนนะครับแก้ปริศนาแล้วก็มีความหลอนเข้ามาด้วยเนี่ย Alan Wake ภาคที่ 2 นี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและสุดท้ายก็เป็นตัวเกม Baldur's Gate ภาคที่ 3 นะครับที่ผมลองเล่นเนี่ยโอ้โหขอบอกเลยนะครับว่าตัวผมเองนั้น ภาษาอังกฤษเนี่ย ปล่อยทิ้งไปได้เลยนะครับเพื่อนๆรู้แค่เป็น keyword คำๆไปนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหภาษาตัวเกมนี้ยุบยับไปหมดไม่ต้องสนใจนะครับเพื่อนๆเปิดใจนะครับเปิดใจเลยให้เหมือนกับวัยเด็กนะครับวัยเด็กที่เพื่อนๆเล่นเกมไม่ว่าจะเกมภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เนื้อเรื่องนะครับแต่เสพ gameplay เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมเหล่านั้นจนจบได้นะครับ Baldur's Gate เหมือนกันนะครับ Baldur's Gate เหมือนกันเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหที่ผมต้องยกให้และเปลี่ยนใจกระทันหันก็คือในเรื่องของความเข้มข้นของตัวเกมนี้ที่มันเปิดมาตั้งแต่ตัวเกมนะครับเรียกว่าระดับความพีคของตัวเนื้อเรื่องนะครับต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือการสื่อสารเลยก็ตามนะครับผมเองก็ต้องยกให้ว่ามันเป็นเกมที่เปิดตัวมาได้เร้าใจและทำให้คนเนี่ยสนใจได้มากที่สุดทั้ง 6 เกมนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าตัวเกมตัวเนื้อเรื่องนะครับ แค่ตอนที่เพื่อนๆสร้างตัวละครเนี่ยก็ว้าวว้าวแล้วนะครับว้าวเลยนะครับกับตัวเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับ skill ต่างๆจะไปสายน้องสายไหนนะครับปรับแต่งได้อย่างอิสระมากมายนะครับตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของตัวเกม Baldur's Gate ตั้งแต่เริ่มต้นได้เหมือนกันนะครับแต่พอสร้างตัวละครเสร็จโอ้โห ผมเองก็ไม่รู้ล่ะนะครับเนื้อเรื่องเขาคุยอะไรกันนะครับแต่แค่ดูภาพดูตัวงานเนี่ยโอ้โหก็รู้สึกเร้าใจไปแล้วนะครับเร้าใจน่าติดตามก็ลองหน่อยพอตัวเกมเริ่มเท่านั้นแหละอะไรวะ เฮ้ย turn-based เหรอ เดินยุบยับยุบยับไปหมดปุ่มคำสั่งเมนูออกมาเต็ม นะครับภาษาอังกฤษอีกนะครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคำสั่งแต่ละคำสั่งอีกนะครับแปลก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับไม่เป็นไร ใช้จิตวิญญาณนะครับสวมเข้าไปเหมือนตอนเด็กนะครับภาษาอังกฤษตัดไป yes no okay Coca Cola นะครับถ้าไหนที่อยากจะรู้จริงๆก็ใช้ Google Translate เอาแล้วกันนะครับ ก็ลองไปนะครับลองไปงมๆไปเป็นชั่วโมงนะเพื่อนเกือบเกือบชั่วโมงแหละนะครับโอ้ยทำไมมันไม่สนุกเลยระบบการต่อสู้มันดูแบบไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหมต้องเดินใส่คำสั่งเฮ้ยต้องเข้าไปตีจุดนี้จุดนั้นโอ้โหคำสั่งมันดูวุ่นวายไม่เหมือนกับ turn-based สมัยยุคเก่าๆใช่ไหมครับยุคเก่าๆที่แบบใส่คำสั่งป้อนปุ๊บตุ้มตามตุ้มตามเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกใช่ไหมฮะแต่อันนี้เอ้ย มันดูมึนนะมึนแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ลองไปลองไปนะครับลองไปเรื่อยๆนะครับเพราะตัวระบบเกมเนี่ยมันสามารถ save ได้ตลอดใช่ไหมครับแล้วก็โหลดได้ตลอด อันไหนเราไม่เข้าใจแล้วก็ save ไปก่อนนะครับลองไปก่อนถ้ามันผิดพลาดอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยโหลดใหม่นะครับอย่างเช่นในเรื่องของการตอบคำถามต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เข้าใจไม่หมด เลือกผิดเลือกถูกอะไรเนี่ยเอ้า ไม่ได้กลายเป็นเพื่อนซะงั้นเหรอ อยู่ๆเอ้าตอนแรกได้เป็นเพื่อนเอ้าอยู่ๆเอ้าหายไปเลยนะครับเฮ้ยแสดงว่ามันมีผลกับการตอบคำถามต่างๆนะครับอันเนี้ยยิ่งตัวปริศนาต่างๆในตัว mission นะครับแต่ละบทเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันมีอะไรให้น่าสนใจน่าค้นหาอยู่ตลอดเวลานะครับแม้แต่ตัวไอเทมบางอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะเพื่อนๆก็งมๆไปก่อนนะครับงมๆไปก่อนไม่รู้ไม่เข้าใจนะใช้ผิดใช้ถูกนะครับ จนมาสุดท้ายเล่นๆไปสักนิดหนึ่งเอ๊ะทำไมตัวละครมันอยู่ๆมันเดินช้าตอนแรกมันวิ่งอยู่นี่ อยู่ๆทำไมมันเดินช้าว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะตอนแรกใช้ตามภาษาคนไม่รู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ในด้านการเล่นเกมแบบแนวค่ายฝรั่งจ๋าๆเนี่ยเราเองก็ไม่ได้สัมผัสมาเยอะนะครับก็นึกว่า เกมมีบั๊กหรือเปล่าก็ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่อ้าว ก็เหมือนเดิม นะครับก็เหมือนเดิมอาการเดิมก็เอ๊ะมันไม่ใช่แล้วมั้งอ่ะเปลี่ยนตัวละครเอาตัวละครที่มันเดินเร็วกลับมาตัวละครที่มันเดินช้าน่ะสงสัยเดี๋ยวค่อยผ่านไปก่อนเดี๋ยวมันก็คงเดินเร็วกลับมาคิดอะไรแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะก็เล่นไปก่อน จนมาสุดท้ายก็มารู้นะครับว่าอ๋อเป็นเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับที่เราเก็บสัมภาระเก็บของ item ต่างๆนั่นแหละและน้ำหนักมันเกินนะครับตัวละครมันก็เลยมีน้ำหนักในเรื่องของตัวน้ำหนักเข้ามาด้วยนะครับการเดินมันก็เลยจากที่เดินเร็วๆก็กลายเป็นเดินช้านะครับแล้วก็การทำลายวัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ย มันดูอะไรเป็นอะไรที่น่าสนใจมันไม่ได้เป็นเกมแบบสไตล์แบบการต่อสู้แบบ turn-based ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะมันแบบได้ใช้ความคิดมากขึ้นนะครับมากขึ้นอันเนี้ยผมเองไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษนะท่าแต่ละท่าเนี่ยลองผิดลองถูกแหละนะครับว่ามันจะเกิดผลอะไรแค่นั้นนะครับแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมก็มองว่าโอ้ ตัวเกมตั้งแต่ตอนเริ่มจนที่ผมมาเล่นเนี่ย 2-3 ชั่วโมงผมก็ยังบอกว่าโอ้มันก็ยังเข้มข้นอยู่นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนใจนี่ก็เพราะว่ามันสามารถทำให้ตัวผมเนี่ยคนที่ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเก่งแบบสามารถโต้ตอบได้นะรู้แต่แค่คำ keyword บางคำแค่นั้นเองนะครับยังทำให้ผมเองเนี่ย ดื่มด่ำแล้วก็เสพสัมผัสตัวระบบแค่ตัวระบบ gameplay เนี่ยได้ถึงขนาดนี้นะครับผมก็มองว่าโอ้โหมันไม่ธรรมดาละ มันไม่ธรรมดากับเกมแนวสไตล์แบบนี้นะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเกมที่เก่งๆกันไว้อย่าง Spider-Man ที่ว่าจะ มีสิทธิ์ที่จะ ขึ้น รางวัล Game of the Year ได้เหมือนกันตัวเกม Spider-Man นั้นผมก็มองว่าทาง Sony เองเขาก็ทำตัวเกมมาได้ค่อนข้างที่จะ เข้าถึงผู้เล่นทุกวัยนะครับแล้วก็ตัวเกมนั้นก็ไม่ได้มีความยากมากนะครับแต่ Baldur's Gate เนี่ยบางอย่างเนี่ยต้องใช้ความคิดหน่อยนะในการที่จะ ต่อสู้ในแต่ละ turn แต่ละ turn นะครับบางครั้งเนี่ยก็จะต้องโหลดใหม่นะครับผมบางทีพลาดไปปุ๊บก็กลับมาโหลด save ใหม่อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะครับผมเองก็เลยต้องยกให้ตัวเกม Baldur's Gate ภาคที่3นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหน ที่ไม่เชื่อนะครับที่ไม่เชื่อนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับขนาดผมเองเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเป็นสายแอคชั่นจ๋าๆนะ ยังกลับมาเปลี่ยนใจ จาก Spider-Man มาเป็นตัวเกม Baldur's Gate ภาคที่ 3 ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเหมือนผมนะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้หรือคนไหนที่บอกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้ว aconztv เนี่ยเล่นเกมอะไรเนี่ยมั่วไปหมดนะครับ ผมเองเนี่ยยกให้เกมนี้นะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะอันเนี้ยมันอยู่ที่ความรู้สึกของเพื่อนๆกับการที่ได้สัมผัสแต่ ในแต่ละเกมนะครับ ส่วนในค่ำคืนวันนี้นะครับทางผมเองก็เอาข้อมูลนะครับที่ผมเองได้สัมผัสทั้ง 6 เกมนะครับที่ได้เข้าชิงสาขา Game of the Year ในปีนี้นะครับที่เราเองจะรู้ผลกันในวันศุกร์ประมาณ 11 โมงก็คงจะรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็คงมาพูดคุยกันอีกสักรอบนะครับว่ามันโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าหรือเพื่อนๆทายถูกไหมนะครับหรือผมอาจจะทายผิดเหมือนกับปีที่แล้วก็ได้นะครับที่ตอนแรกก็เก็งกันไว้ว่าเป็นเกมGod of War นะครับแต่สุดท้ายก็ Elden Ring ใช่ไหมครับที่ ซิลไปนะครับที่ซิลไปนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ